สวัสดีครับ สายไหมคะ ฟ้าใสคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาแข่งวิ่ง
ใครวิ่งแข่งกับใครครับ
ฮารุวิ่งแข่งกับสายไหมเพราะเข่งฮารุไปไหนแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรมันอยู่นี่แหละค่ะ
หรอ
สายไหมทำอะไรอ่ะ อ้าวเอาสายไหมมาสิเอาฮารุมาสิ ฮารุมาฉี่เหรอ อ้าวสวัสดีค่ะสายไหมมองกล้องหน่อยค่ะ ฮารุด้วยฟ้าใสด้วย เอาฮารุมาสิคะฮารุมา วันนี้เราจะไปไหนกัน
พ่อเก่งช่วยฮารุก่อน
ฮารุเป็นอะไรฮารุทำไมทำแบบนี้ล่ะฮารุ
เชือกฮารุ
เชือกฮารุเป็นอะไรทำไมมาไอ อ่าฮะ ฟ้าใสสัมภาษณ์หน่อยจ้ะสายไหมเป็นยังไงบ้างคะ
พ่อเก่งช่วยจับสายไหมหน่อย
ทำไมล่ะ
ช่วยเดี๋ยวใส่ช่วยฮารุก่อน
เอาช่วยฮารุไปช่วยฮารุไป มาวันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมฮารุมาสิฮารุ ใช่ไหมเราจะมาวิ่งแข่งกันใช่ไหม
ถือ
มาฮารุมาใส่ไหมไป ไปได้เวลาแล้วไป เอามันออกถนนเลยค่ะ ไปถึงบ้านก่อนชนะเหรอเอามาหนูนาอยู่ในบ้านหนูนาบ้านเราหรือบ้านหนูนา ไปใส่ไหมใส่ไหมเร็วฮารุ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 เราจะแซงค่ะสายไหมแล้วฮารุฮารุเราจะแซงสายไหมแล้วฮารุฮารุฮารุมาแล้วฮารุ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 ลูกมาเร็วเร็วเร็วจะแซงสายไหมแล้วฮารุฮารุฮารุเร็วเร็วเร็ววิ่งสิลูกวิ่งพ่อพามาวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเห็นไหมสายไหมไปก่อนเราแล้วสายไหมกับฟ้าใสไปก่อนเราแล้ว สายไหมกับฟ้าใสไปก่อนเราแล้ววิ่ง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 ลูกลูกวิ่ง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  วิ่ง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 หาลูกวิ่ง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 ไปเลยลูกไปวิ่งวิ่งวิ่งพ่อบอกให้วิ่ง เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 เห็นไหมฟ้าใสไปก่อนเราแล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งลูก เร็วเร็วลูกเร็ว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 วิ่ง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 ตามพ่อมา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  วิ่ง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 ตามพ่อมาตามพ่อมา ไหนล่ะไอ้สายไหมสายไหมสายไหม สายไหมถึงไหนแล้วสายไหม สายไหมถึงไหนแล้วสายไหม สายไหม ไปเร็วเร็วฮารุฮารุฮารุเร็วฮารุลูกลูกวิ่ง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  วิ่งวิ่งตามพ่อมาวิ่ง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 เร็ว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 ถึงมาถึงมาแล้ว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 วิ่ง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 โอ้ย สายไหมถึงก่อนเหรอ ฮารุทำไมวิ่งช้าล่ะลูกฮะ เป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์คนชนะหน่อย เป็นไงบ้างวันนี้
ชูกล้องที่สายไหม
สายไหมวิ่งเร็วไหม สัมภาษณ์ฟ้าใสสิ อ่ะฟ้าใส
สายไหมสายไหมคนชนะ
สายไหมชนะเหรอ โอ้โห วันนี้ก็ขอจบการรีวิวการวิ่งแข่งนะคะ
ใช่ มีรอบสอง
รอบสองอีกเหรอเอารอบแรกก่อนค่ะ รอบแรกก็จบการรีวิวไปก่อนนะครับ รอบที่หนึ่งฟ้าใสชนะกับสายไหมนะฮะฮารุเป็นผู้พ่ายแพ้ไปนะครับ ต่อไปเราจะมาแข่งขันในรอบยกที่สองนะครับ
เราก็จะสลับกันสลับ
สายไหม สายไหมพร้อมหรือยัง สลับกันยังไงคะ
กัน แค่ฟ้าใสจูฮารุใส่
ฟ้าใสจูงฮารุพ่อเก่งจูงสายไหมสายไหมหันหน้ามาสิเราจะพร้อมหรือยังลูก พร้อมไหมพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยจ้าไปกันเลยจ้าไปสายไหมวิ่งเราวิ่งสิสายไหมวิ่งก่อนเลยเรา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 โอ้โหสายไหมนำแล้วครับสายไหมนำแล้วครับอ้าวฮารุฮารุมาต่อกันยกที่3กันเลยนะครับ ว่าใครจะชนะวันนี้เราจะวิ่งจากสำนักงานหมู่บ้านนะครับ ไปที่บ้านเรานะครับมาเริ่มกันแล้วสตาร์ทเราต้องมีความยุติธรรมสิสายไหมต้องมามีความยุติธรรมสายไหมมา สายไหมเราไม่เอาเปรียบน้องนะครับมาเลยค่ะ
ใช่ไหม
เอามาเลยอ้าวนับ one two three ไปเลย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 มาเลยมาเลยใครจะมาก่อนกันแล้วมาเลยทำไมไม่วิ่งล่ะ ไม่สายไหมเราไปก่อนสายไหมเราไปสายไหมปลาเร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 าลูกไปเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็วลูกวิ่งเร็วเร็วเร็วไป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 สายไหมไปแล้วนะสายไหมไปแล้วนะสายไหมไปแล้วนะไปเลยลูกไปเลยเอ๊ะเสียงอะไรวิ่งตับฮารุมาจากไหนฮารุจะแซงแล้วเหรอไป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 สายไหมไปลูกไป ไปเลยเราวิ่ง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  ไปวิ่ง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 ใส่ไหมวิ่ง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 อย่าไปกัดน้องอย่าไปกัดน้องไปเราวิ่งก่อนเราแซงก่อนเราแซงก่อน มาเร็ว วิ่ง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 ด้านนี้ลูกด้านนี้ลูก มาด้านนี้ลูกไปวิ่ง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  ไปเราวิ่ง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  ใส่ไหมใส่ไหมหันหน้ามาลูก ไปเลยเราไปเลยเรา ไปเลยเรา วิ่ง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  แซงแล้วครับเราแซงแล้วแซงฮารุแล้วไป ไปไปลูกไป ไปเดินหน้าลูกวิ่ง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  มาวิ่งแข่งกันไหมมา มามา มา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 โอ้โหฮารุอยู่ไหนฮารุ รอฮารุก่อนสิ ฮารุเร็วๆฮารุ ไหวไหมลูก ฮารุอ่ะพักก่อนก็ได้ฮารุยังเด็กอยู่ฮารุยังเหนื่อยอยู่นะพอว่านะ อ่ะฮารุพักค่ะฮารุพักค่ะ เป็นไงบ้างครับฟ้าสายวันนี้การแข่งขันวิ่งกันนะครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับ สนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่สนุกเลยเหรอทำไมไม่สนุกล่ะ
อยากถ่ายคลิปอีก
จะถ่ายคลิปอีกโอเคเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปรอบนี้ก็ bye bye นะสาวรู้สายไหมฟ้าใส
เมมโมรี่เต็ม